ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อเซียนเพ็งต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่มื้อวันพุธเด้อพี่น้องเนาะวันพุธ พ่อเซียนเพ็งเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้นะพี่น้องเนาะเพิ่นติดธุระ ก็เลยบ่ได้ส่งมาให้ แต่ว่ามื้อนี้ส่งมาแล้วพี่น้อง มื้อวันศุกร์ที่7นี่นะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่5มีนาคม68ลาวพัฒนาออก662 160เนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขล่างก็ออก21นะครับ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขของพ่อเซียนเพ็งต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะว่าเพิ่นให้มาตัวใดนะครับอาจสิมาซาแดงงวดนี้ นะครับ ครับ ศุกร์ ที่7ครับลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง ครับ9กับ8ชุดวินเนี่ยพี่น้องเนอะ4 5ครับ4 5 6 7นะครับ เด่น98 96 97นะครับ ลอง86 85 87นะครับ ครับส่วนตัวเน้นในพี่น้องเด้อพ่อเน้นให้ที่98นะครับ96แล้วก็86นะครับ เห็น3หาง กันเบิ้ลได้พี่น้องเด้อ94 99 88นะครับ เลข3ตัวพี่น้อง497เตรียมเส้น498 597นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ พี่น้องมักชอบตัวเลขกับพิจารณามึงได้พี่น้องนะที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ นี่ครับพ่อเพิ่นส่งมาให้พ่อเซียนเพ็งในพี่น้องเด้อลาวพัฒนา7มีนาคม2568วิ่งรูดบนล่าง9กับ8ชุดวิ่งกับ4 5 6 7นะพี่น้องเนาะจับคู่แตก98 96 97ลอง86 85 87นี่พี่น้อง เน้น98 96 86เนาะพี่น้องเนาะ กันเบิ้ลกับมี99 88 94ตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ครับเลข3ตัวก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะ ครับที่ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้ขอให้ทุกที่ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม